มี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 โอ้โหมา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 แล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ
จับเลย
คางดำครับ
จับปิ๊ปี
คางดำคางดำ สองสี่หกเจ็ดแปด นี่ ที่ตักปลานะที่ตักขยะมาตักปลา
ที่ใส่ปลา
ไม่มี ไม่มีที่ใส่ครับไม่มีที่ไอ้ถุงใส่ ครับที่ตักปลาเนี่ยไอ้ที่ตักขยะมาตักปลา
แล้วเลย
อ่ะ ง่ายง่ายไหมครับ ไม่ต้องไปจับ ยอด
ไม่ต้องไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าเอาไปทำปุ๋ยหมัก
อ่า เอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับผมดีครับผมหยุดยีราฟแคะมา คลองภาษีเจริญเหมือนเดิมครับผม มาอยู่กับป๋าเดชาครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ปลาออกกลางแล้ว ชายฝั่งไม่ได้มัน โอ้ย เต็มน้ำเลย
โดดโดด
อ่ามีโดดมีโดดครับตัวเล็กลอดแหครับ
โดด
ออกชายฝั่งแล้ว
ตัวนี้ตัวน้อยเอาไปทำปุ๋ยหมด
คางดำครับผม
แล้วคางดำเยอะๆลูกมันเนี่ยไซส์เงี้ยกำลัง
มาลุ้นกันต่อครับผม
ตัวใหญ่
โอ้
มันอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ยดูดิโอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิ
ปลาอยู่รอชายฝั่งครับผม
อยู่ข้างๆกันเลยไม่อยู่กลางนะอยู่กลางโดนไปแล้ว
ปลาไม่ออกครับแดดยังไม่ออก
แดดยังไม่ออก
ฝนเพิ่งหยุดตกไปสักพัก
เนี่ยตะพงตะเพียนขึ้นงั้นนะ โอ้โห
ปลาอยู่ชายฝั่ง
ดูดิ พอโงกหัวไปเนี่ย ขึ้นบับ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 เลยนู่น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 ฝั่งนู้นโอ้โหนู่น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 
อืม โอ้โหดูนก
ตกใจนก นู่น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 
อืม โอ้โหดูนก
ตกใจนก
อืม
ตกใจนก ตกใจนก ยังไม่มากลางนะ เดี๋ยวมากลางก่อน กลางยัง ขนาดเราไปกลางเลย
ปลามอยู่ฝั่งนู้นหมด
ถ้าปลาลอยหน้าน้ำนี่ ไม่เหลือแล้ว แสดงว่ามันยังไม่ลอยเนี่ย มันยังไม่ลอยหน้าน้ำ
ครับ
รอแดดแป๊บนึง ในตัวแน่
นู่นนะ ฝั่งนู้นเยอะแยะเลย
ไปงานศพกันหนึ่งยัง
ไอ้คือเนี่ยเมื่อวานไปรับเอรถรับส่งมานะ
ยังไม่ถึงครับ
นอนเหมือนคนไม่มีไหวเลยอ่ะ
ได้คนมันเจ็บปวดไง
เออ ข้างในมันแบบ
ไม่ไหวแล้วนะ
ตับมันไม่ทำงานแล้วอ่ะ
ใช่ มันจะทำงานได้ไงโอ้โหกินเหล้ากินเบียร์ขนาดนั้น
ไปตัวนะครับ
เอออ่ะเดี๋ยวได้ตัว
กินไม่มีพักไงขังดำ
คางดำครับ
กินแล้วมันเยอะไง
ไม่แล้ว
เหล้าเยอะ
โอ้น้ำห่างขึ้นหนู มีตัวไหม
มีตัวไหมโอ้โห
โอ้ ทำไมเงียบอย่างนี้
ไม่เงียบอย่างนี้วันนี้
ไม่มีตัวเลย
สวยจะตาย เนี่ยอยู่ข้างใต้นั่นเลยอ่ะ มีน้ำเต็ม มีตัวมั้งเลยโอ้โห สิบทีไม่มีตัวเลยก็บ้าแล้ว สิบทีไม่มีตัวเลยแย่เลยนะ
เงียบ
ไม่เดินเลยว่ะตามหลักอยู่
ลอยเต็มเลยครับผม
มามันเดินแล้ว
โอ้โหฝั่งนู้น ไม่ถึงอีกแล้ว
ลั่น ลั่นลั่นเลย ลั่นลั่นเลย
อืมมาครับมาครับรอบนี้มา
ลั่นลั่น แถวนี้นี่เอง นะนะ
มาครับ มาครับ
อยู่แถวนี้นี่เองไม่ไปไกลด้วย ฮะ
แห่ฝรั่ง ไม่ใช่แห่ต้นคนหว่านแหครับผม อืมมันต้องมีสัก สองสามตัวแหละ
มากกว่าดิ อะ ใหญ่ดิแปดเซนน่ะ เนี่ย แปดเซนสามนิ้วไอ้สัส
มาครับมาครับ
แปดเซน
ได้ฝูงหางมัน หวานโดนหาง ไปแล้วโอ้โหไปนู่นหมดแล้ว
มันพับแล้วก่อนนะ
อ่ามันต้องมีตัว
มันต้องมีตัว น้อยมีมาก
เนี่ย
มันต้องมี
เป็นไง
มันออกกลางแล้วไงเริ่มนะ
ร้อย
โอ้โห นี่ตัวใหญ่เว้ย
โอ้โหดีไหม ดีสี
ฝูงหนึ่งมีร้อยตัวได้สักห้าตัวสิบตัวก็ยังดี
เอาห่างๆนะ หัวไม่เอาขี้เกียจยกไม่ขึ้น
ฝูงหนึ่งมีร้อยตัวได้สักห้าหกตัวก็ยังดี นี่มามาครับมาแล้วแดดเริ่มออกมาแล้ว
แดดเริ่มออกมาแล้วเรามาเช้าไปแดดไม่มี
ไปแล้วโอ้โหไม่ถึงอีก
ได้ไหมเอามาตัวใหญ่ ไล่มาดิไล่ไปฝั่งนู้นหน่อยดิ ใหญ่เลย สามนิ้ว อ่ะ
มาครับผมมาดูปลาเดชาหวานแหครับผม วางรถครับ ไปโอ้โหติด ตัวไหม
มีดิ มันต้องมีสักตัวนึง โอ้ยไปฝั่งนู้นหมดเลยวะ
เงียบ ปลา หัวข้างดำครับคายคายออก
เนี่ย
อือหือ
ดำเนี่ย ดูไข่มัน คำดำ เอาไปทำน้ำหมัก
ไปครับ ไปครับปลา เข้ากลางแล้วครับ เช้าเช้าเข้าอยู่ชายฝั่ง อ่า ไปแล้วครับ ตัวไม่เอ่ย มีตัวไหม
อีกตัวเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มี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 โอ้โหมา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 แล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ
รับเลย
คางดำครับ
รับปิ๊ปี
มาแล้วครับ มาครับผมนี่ คางดำครับ คางดำคางดำ สองสี่หกเจ็ดแปด นี่ ที่ตักปลานะที่ตักขยะตักปลา
ที่ใส่ปลา
ไม่มี ไม่มีที่ใส่ครับไม่มีที่ไอ้ถุงใส่ ครับที่ตักปลาเนี่ยไอ้ที่ตักขยะมาตักปลา
วาง
อ่ะ ง่ายง่ายไหมครับ ไม่ต้องไปจับ ยอด
ต้องไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าเอาไปทำปุ๋ยหมัก
เอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับผม ที่ตักขยะมาตักเลย ไปติดตามกันต่อครับผม ไปแล้วโอ้ แดดเริ่มออกปลาเริ่ม เริ่มเข้าแหเออ มาไหม
บาท
มาอีกแล้วแดดออก ปลาเข้ากลางครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดำกันเลย
คางดำครับคางดำ โอ้ยปลานิลตัว นี่คางดำ คางดำ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บให้หมดครับ ไปทำปุ๋ยหมักน้ำหมัก
เป้าหมายเรายี่สิบโลนะวันนี้
วันนี้มา เอาปลามีออเดอร์อยู่ยี่สิบโลครับผม เราจะไปทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก
ดูภาพ
วันนี้จะได้กี่โลครับจะได้ตามตามเป้าหรือเปล่า ป๋าจะได้ทำตามเป้าหรือเปล่าครับวันนี้
เป้าจะแตกหรือเปล่า
เป้าหมายของเรายี่สิบโลครับ ไปอีกแล้วครับ อืมสวยงามครับ
เป้าจะแตกหรือเปล่า
มาไหม
มาสิ ระดับนี้มันต้องมาแล้ว
มามาครับมาครับ มาอีกแล้ว
มาดิ
สองตัวสามตัว ถือยังดีครับ
มาสิ
สามตัวครับผม มีตัวครับ มาแล้วครับผมโอ้โห สวยสวยครับผม
ของของจริงทั้งหมด
สวยสวยครับนี่คางดำครับ คางดำเก็บครับ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดคางดำ ปลานิลไซส์สวยนะ
ช็อตนี้สวยช็อตนี้สวย
สวยครับผม
เข้า
มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
แดดแดด
เริ่มมาแล้วครับ
แดดออกแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เอาห้าโล
โอ้โหนี่
ให้ป้าไปทำกับเค็มหน่อย
ได้ ออเดอร์มาออเดอร์มากระจุกสุดบาทเลย
โลละสิบบาทเนี่ย
ไอเอะรถสิบบาทไอเอะเนี่ย
มาไหมครับ มาไหมครับโอ้โหมาครับผมมา
ไม่รู้จักมือทอด
มาครับผม
ไม่รู้จักมือทอดกระทรวงสาธารณสุขเลย
อ่า มาอีกแล้ว
หางดำทั้งนั้น
รับการของจ้างเข้ามาครับ
เอาเหรอ
ทางดำทั้งนั้นครับผม นี่ครับ คางดำทั้งนั้นเป็น ยกโขงครับ มีไหม สองตัว ไปเนี่ย ยอดเลยครับ
เอารุ่นนี้ต้องเอา
ป๋า
เต็มเม็ด
หวานแล้วดึง
ได้
เต็มเม็ดเต็มเม็ดมา
แน่
นี่ไง
แล้ว
แน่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 
คุ้มเลย
แหมเนาะ
โอ้โห
ฝัน
อ่า
ยอด
อะ ฝันไม่เกรงใจแหอยู่บนหน้ารถเลยแน่แน่
มี มี เอฟ ซี แห่อาจารย์ต้นครับผม แห่แห่อาจารย์ต้นนี่ นี่แห่ครับป๋าแห่ไทยอ่ะ
อ๋อนี่แห
แหเนาะต้องลง
ของผมแหธรรมดาแหไทยครับแหไทย
แหไทยต้องลงมางม
เนี่ย
แหไทยต้องลงงม
แห่ แห่อาจารย์ต้นเป็นไงครับแห่อาจารย์ต้น
แหอาจารย์ต้นเข้าท่าเข้าท่านะแหอาจารย์
อ่าครับแห่อาจารย์ต้นครับผม
ตอนนี้ปลานิลเยอะ
นี่นี่มี เอฟ ซี อาจารย์ต้นนะครับผม
ค่ะดูตลอดค่ะพี่แป้ง
เอฟ ซีอาจารย์ต้นครับผม
ทาแป้งหน้าขาวๆ
ใช่ครับ นี่ครับ
อันนี้ไป
ไฟ
คลองตะขำค่ะ
ครับติดตามกันต่อครับผม เอาแล้วครับหวานล็อกเว้นล็อก โอ้โหสวยงามครับผม ตัวนี้ มีออเดอร์ จะได้กี่โลครับผม วันนี้โอ้โหเอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเยอะแยะเลย
มาแล้วครับผม
เยอะแยะเลย
มาแล้วนี่ แหอาจารย์ต้นครับแปดศอกสี่เซนครับหวานไม่มีพลาดครับผม แหอาจารย์ต้น ต้นคนหวานแห มาแล้ว เอฟ ซี ขี่รถผ่านก็ว่าแหอาจารย์ต้น จำได้หมดครับโซ่แดงสายสลิงครับ อาจารย์ต้นคนหวานแห หวานไม่มีพลาดครับกับป๋าเดชาครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้แหจะขาดตลาดหน่อย
ไม่รู้ ครับ นี่ฮะ เอฟ ซี แหอาจารย์ต้นแล้วก็ เอฟ ซี ป๋าเดชา ทักทายกันเยอะแยะเลยฮะข้างทาง ไม่รู้ เอฟ ซี ป๋าเดชากับแหอาจารย์ต้นอะไรเยอะกว่ากันนะ ขี่รถมามีแต่ทักทายนะ
ของมาสี่นะ
คลองภาษีครับผม เนี่ยปลานิลปลาคางดำครับ คะคะกันไปครับ แล้วครับผม
ตีมาแล้ว มาแล
มีตัว้ไหม
ว มาแล้วเขาเทือกเขาเทือก
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เขาเทือกมาเลยสองตัว
วิ่งขึ้นจอมแหมาเลย
เขาเทือกมาเลยตอนแห
มาแล้วฮะไอ้คางดำกับ ปลานิล
นิน
มาแล้วมาแล้ว สองตัวก็ยังดีครับผม
ไหลดีอยู่ ไหลดีอยู่
นี่คางดำอันนี้ปลานิลครับผมสองตัว
เอ ตัวไซส์ดี
นี่สวยอะ
สวย
สามนิ้ว ครับผมเก็บปลาอยู่ครับเมื่อกี้ มาดูอีกครับจะมีตัวไหม มาแล้วสาวขึ้นมาแล้วครับ
ตัวครึ่งตัวก็ยังดีนะอย่าให้หายไปเลย
แวบแวบไหมแวบแวบไหมโอ้โหเงียบครับ
โอ้ยเงียบหน่อย
หวานทีเกินครับเมื่อกี้หวานตรงนี้ ปลาตื่นครับ
วันทีเกิน
เดี๋ยวหวานไล่ไปดูครับข้างทางอ่ะ
โอ้ต้องไว้หลายช่องเลย
หมายเดิมครับผม